แนว ทองคำจะเป็นอย่างไรนะครับ เมื่อตอนนี้เราก็เข้าสู่ปี สองพันยี่สิบห้า ที่เรียบร้อยนะครับ ก็สวัสดีปีใหม่ทุกคนด้วยนะครับ แล้วก็นักลงทุนทองคำเนี่ยควรจะรับมืออย่างไรต่อดีนะครับ ในปี สองพันยี่สิบห้า ถ้าอยากรู้ระยะสั้นตรงนี้เลย ติดตามได้ในหัวข้อบาทอ่อนหนุนทองจุดเข้าซื้อรอตรงไหน
ซื้อขายทองคำแท่งเริ่มต้นเพียง หนึ่งร้อย บาท ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง เจ็ด วัน ไม่ต้องวางหลักประกันกับแอปพลิเคชัน Go to Go by InterGOLD เพราะใครๆก็ซื้อทองได้
สวัสดีครับพบกับผมครับไผ่เป็นเทรดเดอร์อินเตอร์โกนะครับ เจอกันอีกแล้ว วันจันทร์เวลาเดิมเลยนะครับ ก็ไม่ได้เจอกันมา หลายวันเนาะ ประมาณหลายวันอยู่ <laughs> ก็เหมือนกับว่าหยุดยาวไปนะ ประมาณนี้นะ อ่า โอเค รู้สึกเหมือนกับหลายวันมาก ก็สวัสดีปีใหม่ทุกคนด้วยนะครับ แล้วก็เดี๋ยวเราก่อนจะไปเข้ารายการทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยต้องบอกก่อนว่ารายการเราพูดอะไรบ้างนะ รายการเราเนี่ยจะพูดถึงข่าวสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับมีอะไรบ้าง แล้วเราก็จะพูดถึงข่าวสัปดาห์นี้ที่ต้องเจอกันด้วยนะว่ามีอะไรบ้างนะ แล้วก็ถัดไปจะเป็นตัวของคอนเทนต์เนื้อหาต่างๆนะครับ ซึ่งก็จะมาแชร์กันที่เป็นประโยชน์เกี่ยวกับการลงทุนนะ อาจจะไม่ใช่เกี่ยวกับทองคำอย่างเดียวก็ได้นะ ประมาณนี้เนาะ ให้ทุกคนที่ฟังเนี่ยก็ได้ประโยชน์กันไปนะครับ ที่ไม่ใช่แค่ทองคำด้วยเผื่อไปลงทุนอย่างอื่นนะครับ อ่ะแล้วก็ส่วนถัดไปเนี่ยจะเป็นในส่วนของเอ่อเทคนิคนะครับ ก็จะพูดเอ่อจะมีราคานะ ไม่ว่าจะเป็นหุ้นน้ำมันทองคำหรือว่าคริปโตนะครับ ก็จะเอามาแชร์กันนะครับ อ่า เพราะว่าทุกทรัพย์ทุกทรัพย์สินเนี่ยมันจะเห็นว่ามีความสัมพันธ์กันนะครับ อ่า วันนี้ก็จะบอกบอกถึงทองคำได้ว่าตลาดเนี่ยกำลังมองยังไงเกี่ยวกับตลาดการลงทุนทั่วโลกตอนนี้นะครับ สุดท้ายเลยจะเป็นช่วงต่อทางบ้านนะครับ ใครมีคำถามอะไรสามารถทิ้งไว้ได้เลยนะครับใน YouTube นี้นะ ก็แอดมินเนี่ยเขาจะคอยตอบให้เป็นประจำนะ แต่ว่าถ้ามีคำถามบางอันเนี่ยแอดมินก็เอ้ยน่าสนใจมากเลยนะเขาก็จะให้ผมเนี่ยยกขึ้นมาตอบกันนะครับในรายการนะในช่วงต่อทางบ้านนะครับ ประมาณนี้นะครับ ก็ไปรอฟังกันได้แล้วแต่วัน <laughs> โอเคครับก็ประมาณนี้เลย เดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลยดีกว่านะครับ แต่ว่าก่อนจะไปทั้งหมดทั้งมวลนะครับ เดี๋ยวเราไปเริ่มที่อัปเดตราคาทองคำวันนี้กันก่อนเลยแล้วกันนะครับ <laughs> เออ แชร์หน้าจอก่อนนะครับ สักครู่ ครับ ก็อัปเดตราคาทองคำวันนี้นะครับ จะเห็นว่าตัวของเอ่อเก้าหกห้านะครับ ปัจจุบันตอนนี้ก็อยู่ที่ สี่หมื่นสามพันหนึ่งร้อยหกสิบ นะครับ ก็เรียกได้ว่าขึ้นมาจากคริสต์มาสเอฟเฟกต์นะครับ ช่วงปีใหม่ขึ้นมาเลย แต่ว่าสิ่งที่ผมเนี่ยคาดการพลาดไปก็คือตัวของค่าเงินบาทนะครับ ปีนี้เนี่ยค่าเงินบาทกลายเป็นว่าเอ่อไม่แข็งนะครับ อ่า แถมยังอ่อนด้วยนะครับ กลายเป็นทองขึ้นบาทอ่อนเลยครับ ทองเลยก็เลยขึ้นเยอะมากเลยนะครับ สำหรับทองไทยนะ แต่ทองนอกคือขึ้นเป็นไปตามเอ่อที่มันขึ้นเป็นปกติของมันอยู่แล้วครับ ส่วนใหญ่นะ ถ้ามันผิดพลาดมันก็มักจะเป็นอย่างนี้อยู่แล้วทุกๆปีนะครับ อ่า วันนี้ก็ไปใช้กันได้นะครับ ก็จบไปแล้วสำหรับ Christmas Effect นะที่ผมพูดไปเนี่ยใครที่ตามกันมาก็ไปย้อนฟังได้ก็คือย้ำเสมอนะครับก็จริงอยู่นะครับว่าเราขายก็คือขายซื้อวันที่ยี่สิบห้าเอ้ยซื้อวันที่ยี่สิบสี่นะครับตอนปิดตลาดก็คือแถวสี่ห้าทุ่มใช่ไหมแล้วก็ไปขายตอนเอ่อวันที่สองมกรานะครับสี่ห้าทุ่มอะไรอย่างเงี้ยก็ประมาณนี้มันก็เป็นการประมาณนะครับก็ขายไปก็คงได้กำไรกันมาน่าจะประมาณยี่สิบกว่าเหรียญนะครับประมาณนี้นะสำหรับตัวราคาทองนอกนะครับทองไทยก็ไม่แน่ใจแต่ก็คงหลายร้อยบาทอยู่นะสามสองสามร้อยอะไรเงี้ยนะครับอ่าแต่สรุปก็คือ เอ่อ มันเนี่ยไม่ได้เป็นราคาที่สูงที่สุดนะครับในวันนั้นนะเพราะว่ามันขึ้นไปสูงกว่านั้นอีกหลังจากนั้นใช่ไหมแต่ว่า กลยุทธ์ของเราเนี่ยก็คือจบที่ตรงนั้นนะครับวันที่สองก็คืออย่างที่ผมบอกไปนะครับเราจะเห็นว่ามันไม่จำเป็นนะครับว่าเราจะเป็นต้องขายจุดสูงสุดนะครับเพราะจุดสูงสุดเราไม่มีทางรู้หรอกมันจะไปตรงไหนนะแต่ว่านั่นคือ เอ่อภาพของกลยุทธ์นะครับก็เป็นการทำกลยุทธ์ที่เรียกว่า time base นะครับเดี๋ยวผมก็ค่อยพูดเพิ่มเติมนะครับในส่วนของคอนเทนต์แล้วกันนะวันนี้จะพูดในเรื่องของ time base แล้ว <laughs> โอเคก็คือจะไม่สนใจอะไรเลยนอกจากเวลานะครับซึ่ง ก็นั่นแหละก็ทุกคนก็คงได้กำไรกันไปนะก็ยินดีกับทุกคนด้วยนะก็เป็นของขวัญปีใหม่นะครับอ่าวันนี้แล้วกันจากเอ่อเรียกว่าอะไรสำหรับนักลงทุนทองคำทุกคนนะ <laughs> โอเคจะเห็นว่าเอ่อตัว ทองไทยเนี่ยค่อนข้างถ้าดูจากกราฟนะเห็นไหมกราฟข้างล่างนี้นะครับก็จะเห็นว่ามันเงยหัวขึ้นมานะครับก็เรียกว่า sideway นะครับดูจากทรงก็คือ sideway ปรับฐานทองนอกเนี่ยก็คือ sideway อ่า sideway ปรับฐานเหมือนกันนะครับก็เดี๋ยวไปดูในที่ที่เขาเพิ่มเติมแต่ว่าที่เราพูดไปทั้งหมดเนี่ยก็คืออย่างที่บอกครับทองคำตามหลักโดยทั่วไปเป็นการปรับฐานแล้วนะครับก็ถามว่าจะรีบขึ้นไหมเนี่ยมันจะไม่ได้รีบขึ้นเหมือนก่อนหน้านี้ที่ทุกคนคาดหวังว่าเข้ามาแป๊บเดียวต้องขึ้นขึ้นขึ้นนะอ่านี่เป็นช่วงของการปรับฐานรอสักหน่อยนะครับใช้เวลาสักพักแล้วเดี๋ยวค่อยขึ้นใหม่นะครับประมาณนี้ ก็อาจจะ เดือนสองนะอะไรอย่างเงี้ยอาจจะประมาณเดือนกุมภามกราอะไรอาจจะเริ่มขึ้นจริงก็ได้นะครับแต่ว่าโดยรวมตอนนี้เนี่ยก็คือยังไม่ขึ้นนะครับยังไม่ขึ้นนะประมาณนี้เป็นช่วงการแบบเราก็รอการเก็บของไม่รู้มาไหมแหละนะครับแต่ว่าเอ่อแนวรับเนี่ยที่ผมมองไว้นะครับก็แถวสี่หมื่นสี่หมื่นสองพันห้าร้อยอะไรประมาณเนี้ยนะครับ ก็ถ้ามาเนี่ยก็คือน่าซื้อนะแต่มันก็คงไกลนะตอนนี้ไกลก็อาจจะแบ่งซื้อทยอยซื้อไปนะแต่ต้องหลุด สี่หมื่นสามพัน ลงมาก่อนนะจะเริ่มจาก สี่หมื่นเอ่อ สองพันแปดร้อย ก็ได้นะครับแล้วก็ทยอยซื้อไล่ลงไปนะครับทุนเฉลี่ยสุดท้ายจะอยู่แถวประมาณ สี่หมื่นสองพันห้าร้อย ได้อะไรอย่างเงี้ยนะครับไม่ต้องไปคิดมากนะมันจะเป็นลักษณะประมาณนี้มันไม่มีใครรู้อยู่แล้วว่าจุดต่ำสุดมันอยู่ตรงไหนถูกไหมอ่าประมาณนี้ครับเพราะฉะนั้นเราแค่รู้คอนเซ็ปต์โดยรวมก็พอนะครับว่าเออโอเคทรงตอนนี้เป็นปรับฐานนะเพื่อจะขึ้นต่อนะอะไรอย่างเงี้ยเราก็ รอมันลงแรงๆหน่อยนะครับแล้วก็ทยอยเข้าซื้อเนี่ยก็จะได้เปรียบในระยะยาวแน่นอนนะครับประมาณนี้ ขึ้นมาเนี่ยไม่ต้องรีบขายก็ได้ แต่ถ้าใครมีของเยอะจะแบ่งขายก็ได้ จะเป็นลักษณะนี้ แต่ว่าส่วนใหญ่เนี่ยต้องมีของติดมือไว้นะครับ อ่า อันนี้ก็คอนเซปต์เลย เดี๋ยวยังไงเดี๋ยวค่อยมาทำคอนเทนต์รายละเอียดเพิ่มเติมนะครับ แต่ว่าอันนี้มันเพิ่งเปิดปีมายังไม่ค่อยมีอะไรมาก ก็โอเค ก็เป็นกลยุทธ์รวมๆประมาณนี้ก่อนนะ ไปเราไปอัปเดตในข่าวอื่นๆกันบ้างนะ ผมก็พยายามหามามันก็ โอเคครับ ก็ ข่าวนะครับ สัปดาห์ที่ผ่านมาเราจะเห็นว่าชิคาโก พี เอ็ม ไอ เนี่ยหรือว่าในตัวของเมืองชิคาโกนะครับ ตัวดัชนีภาคการผลิตเนี่ยหดตัวต่อเนื่องเลยเรียกได้ว่าดูแย่มากนะหดตัวเยอะมากแล้วก็เศรษฐกิจถดถอยเลยนะครับในในเมืองชิคาโกแล้วกันนะคือไม่ดี จะเห็นว่าอเมริกาเนี่ยจะมีโซนที่ดีมากๆแบกอยู่นะครับ บางส่วนของภาคอุตสาหกรรมก็คือไม่ดีนะ ประมาณนี้ แล้วเราก็มาปิดปีใหม่นะครับ ก็หยุดกันไปราคาทองคำก็ไม่มีอะไรนะครับ ก็เป็นไปตามกลยุทธ์นะครับ แล้วก็ เอ่อบอกแล้วไม่ต้องมีข่าวอะไรนะครับ มันก็จะขึ้นของมันนะ ไม่ต้องสนใจ แล้วก็ มาวันศุกร์นะครับ วันศุกร์จะเป็นตัวเลขภาคผลิตนะครับ ก็ออกมาหดตัว แต่เป็นสีเขียวก็คือดีกว่าคาด แต่ก็หดตัวอยู่ดี ก็ ไม่แปลกใจนะ ภาค เอ่อ เรียกได้ว่าอเมริกาที่พูดไปหลายเป็นปีสองปี ประมาณ สองสาม ปีแล้วนะครับ ภาคการผลิตเนี่ยหดตัวตลอดเลยนะครับ แต่ว่า เอ่อ ภาค ภาคบริการเขาเนี่ยขยายตัวต่อเนื่องก็คือแบก แบกตลาดอยู่นะครับ ก็อาจจะเป็นพวก ไอ ที พวกอะไรอย่างนี้ด้วยนะ เป็นเรียกเป็นภาคบริการหมดนะครับ ก็อาจจะเป็นยุคใหม่ของการเขาเรียกอะไรนะ ทำธุรกิจประมาณนี้นะ ก็คือเทรนด์เทคโนโลยี เอ ไอ พวกนี้มันก็จะเป็นแนว เอ่อ ภาคบริการ ส่งเสริมภาคบริการนะครับ ประมาณนี้ โอเค ก็มาดูนะครับ ก็โดยรวมเศรษฐกิจสหรัฐก็ยังดีที่สุดในโลกนะครับ ตอนนี้ <laughs> ประเทศอื่นนี่คือหนัก อาการหนักแล้วนะครับ หามานั้น ประเทศไทยล่าสุดเนี่ย อันนี้ผมไม่ได้พูดข่าวนี้นะ ผมไม่ได้เอามาใส่ เพราะว่าตอนแรกเห็นว่ามันไม่ได้กระทบอะไรมาก ล่าสุดประเทศไทยเนี่ยจะมีตัวเลขเงินเฟ้อออกมานะครับ ต่ำมากนะครับ ไม่แบบ ศูนย์จุดหก หรือ ศูนย์จุดสี่ นะครับ คือเงินเรียกว่า เงินเฟ้อต่ำมากนะครับ คือไม่ดีนะ ไม่ดี แล้วก็ บ่งบอกถึงเศรษฐกิจไม่ดีนะครับ สำหรับประเทศไทยนะ ประมาณนี้ นี่คือภาพนะครับ แล้วก็แนวโน้มที่แบงก์ชาติเนี่ย เขาจะลดดอกเบี้ยเนี่ย มันก็จะมีนะ เพราะว่าดอกเงินเฟ้อมันต่ำมากอะ ไม่รู้ว่าจะกังวลอะไรนะครับ แต่ว่าภาพแบบนี้บ่งบอกอะไรนะครับ ถ้าเงินบาทเนี่ย น่าจะเป็นธีมอ่อนนะครับ น่าจะเป็นธีมอ่อนนะ อันนี้ก็จะ เอ่อ เกี่ยวกับทองคำแล้วก็คือทองคำเนี่ยไทยนะครับ จะได้เปรียบหลังจากนี้นะครับ อ่ะ ก็จะเป็นธีมบาทจะ อาจจะมีแข็งบ้างอะไร สุดท้ายแนวโน้มโดยรวมจะพยายามอ่อน ขึ้นไป สามห้า สามหก เป็นไปได้นะครับ อ่า ประมาณนี้เลยนะ ให้เรามองประมาณนี้ ปีนี้จะเห็น สามห้า สามหก อะไรอย่างเงี้ยนะ เป็นอย่างน้อย เพราะฉะนั้นทองไทยจะได้เปรียบนะครับ อ่า โอเค ถัดมานะครับก็จะมีเรื่องข่าวของกลุ่มบริกด้วยนะ อันนี้ก็จะเป็นกระทบเงินบาทเหมือนกัน ก็คือตอนนี้ไทยได้เข้าเป็นสมาชิกกลุ่มบริกเป็นที่เรียบร้อยนะ <laughs> ก็คือเอาง่ายๆเราอ่ะติดกับจีนใช่ไหมแล้วอ่าโอเคเราก็โดยรวมถามว่าเข้าบริกเป็นยังไงเนี่ยผมก็ยังไม่รู้ว่ายังไงนะแต่ว่าที่แน่ก็คือก็จะมีการค้ามีอะไรก็ ใครที่ค้ากับจีนหรืออะไรก็จะได้ประโยชน์นะครับอ่าเขาจะ treat เราดีวันนี้ แต่โดยรวมก็จะมีผลลบนะครับในทางของทรัมป์นะทรัมป์ก็จะไม่ชอบนะครับผมก็เชื่อว่าอาจจะมีนโยบายอะไรออกมาในอนาคตนะครับซึ่งเราก็ต้องดูต่อไปบางทีอาจจะถ้าทรัมป์เอ่อแต่เอาจริงก็คือผมก็อย่างที่ผมเคยพูดไปนะผมว่าผมมองว่าทรัมป์เนี่ยเขามองว่าไทยเนี่ยไม่ได้ เอ่อไม่ได้เหมือนมองไทยเหมือนญี่ปุ่นที่แบบว่า เป็นพันธมิตรสหรัฐอะไรขนาดนั้นนะก็คือเขามองว่าเราไม่ไปทางจีนด้วยซ้ำประมาณนี้เพราะฉะนั้นแนวโน้มที่นโยบายเขาจะออกมากดดันเราเนี่ยคิดว่าน่าจะ เป็นในทางที่ไม่ดีมากกว่านะครับ <laughs> เพราะฉะนั้นเนี่ย เอ่อถึงมันจะไม่ได้ออกมาแย่แต่มันก็อาจจะไม่ได้ออกมาส่งเสริมอะนะอันนี้คืออันนี้คือภาพที่ผมจะคิดนะครับเพราะว่าถ้าเป็นอย่างนี้ปุ๊บแล้วเราเข้าบิกด้วยก็ยิ่งชัดเลยว่าเอ้ย ตอกย้ำว่าเขาน่าจะไม่ชอบเพราะฉะนั้น ข่าวที่ทำให้เงินบาทแข็งเร็วๆได้เนี่ยน่าจะยากเลยน่าจะเป็นธีมอ่อนค่านะครับประมาณนี้นะอืม ก็ ทองไทยได้เปรียบนั่นเองนะครับในข่าวนี้ ถึงแม้ว่าข่าวยังไม่ออกนะครับอันนี้คือเราต้องพูดว่าอนาคตน่าจะประมาณนี้เราก็อ่า คือเขาเรียกอะไรมันยังไม่เกิดแต่ว่าถ้ามันเกิดเนี่ยมันก็จะทำให้ทองไทยขึ้นเข้าใจไหม <laughs> เอาประมาณนี้นะอ่าบางบางคนบอกเอ้ยเนี่ยมีข่าวออกมาแล้วทำไมบาทยังไม่แบบอ่อนกระจายสักทีอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าคือข่าวมันก็แค่ลงนามในกลุ่มบิกแล้วแต่มันยังไม่ได้มี action มาจากอเมริกานะครับตอนนี้ยังไม่มีนะครับเราแค่เป็นการคาดการณ์เฉยๆนะครับอ่ะอาจจะมีหรือไม่มีก็ได้อะไรก็ว่าไปนะแต่ผมว่ามันน่าจะมีถัดมานะครับแล้วก็จะมีข่าวในส่วนของ เอ่อ มีการวิเคราะห์กันนะครับว่าปี สองพันยี่สิบสี่ ของอเมริกาเนี่ยมีบริษัทหลายแห่งนะครับที่ใกล้จะ default หรือว่าล้มละลายนะครับแล้วก็ยืดเยื้อกันมาก็มีล้มไปเรื่อยๆนะครับแต่ว่าเป็นบริษัทแบบไม่ได้ใหญ่นะเป็นบริษัทแบบกลุ่มเล็กอะไรอย่างเงี้ยนะครับซึ่ง เอ่อโดยรวมก็อย่างที่บอกภาคการผลิตหดตัวแต่ภาคบริการขยายตัวเห็นไหมจะเห็นว่าอเมริกาเนี่ยไม่ได้ดีทุกเศรษฐกิจไม่ได้ดีทุกภาคอุตสาหกรรมนะครับประมาณนี้เลยก็ เอ่อ ปีนี้เนี่ยเขาบอกว่ามีการพูดว่าเออปีนี้น่าจะมีการลดดอกเบี้ยที่ชะลอตัวลงด้วยก็คือดอกเบี้ยจะอยู่ในจุดสูงอ่ะนะครับคือไม่ค่อยลดแล้วก็ยังแพงอยู่ดอกเบี้ยอยู่ประมาณ สามถึงสี่เปอร์เซ็นต์ อะไรอย่างเงี้ยก็ถือว่ายังสูงนะครับ เผลอๆขึ้นดอกเบี้ยด้วยใครจะไปรู้นะครับถ้าเงินเฟ้อตีกลับขึ้นมานะครับแล้วเอ่อถ้าเป็นอย่างนั้นเนี่ยเขาบอกว่าธุรกิจที่มันย่ำแย่อยู่แบบเนี้ยก็ไอ้มันจะมีกลุ่มกลุ่มที่ดีก็ดีไปเลยใช่ไหมไอ้กลุ่มที่แย่เนี่ยก็อาจจะค่อยๆตายตายตายไปหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยนะซึ่งถ้าเป็นอย่างนั้นปุ๊บเนี่ยภาพรวมของอเมริกามันก็ มันก็จะออกมาดูแย่กว่าตอนนี้นะครับ แต่ว่าตอนนี้เอาง่ายโดยรวมคือ คือมันไม่ได้ดูดีร้อยเปอร์เซ็นต์อย่างที่ผมบอกนะครับ แต่ถ้าเทียบกับประเทศอื่นนะครับ ก็ถือว่าดีมากนะ <laughs> ประเทศอื่นนี่คืออ่อนแอมาก ยุโรปหนักแล้วนะครับ จีนก็หนักนะครับ ไทยก็อย่างที่ผมพูดไปเมื่อกี้นะครับ ไม่ดีนะครับ โอเคไหม เพราะฉะนั้นเนี่ย โดยรวมอเมริกาถึงแม้จะไม่ดีตอนนี้ แต่ว่ายังไงภาพรวมดอลลาร์ก็ยังแข็งค่าอยู่ดีนะครับ เพราะว่า เขาเก่งสุดไง เขาแข็งแกร่งสุดในตอนนี้ชัดนะครับ ก็อาจจะมีธีม เอ ไอ เข้ามาด้วยทำให้เขาแบบ perform ขึ้นมานะครับ ประมาณนี้แต่ว่ายุโรปอะไรเขาไม่ได้มีขนาดนั้นเนี่ยนึกออกไหมมันก็เลยสู้ไม่ได้นะครับอ้าวอันนี้ก็ถือว่าเป็นประเทศที่แข็งแกร่งมาก แล้วก็ ดอลลาร์น่าจะแข็งค่านะครับ เพราะฉะนั้นในธีมแบบนี้เนี่ยทองทองนอกเนี่ยก็อาจจะไม่ได้รีบขึ้น ถ้าไม่ได้มีข่าวสงครามหรือความขัดแย้งเข้ามานะครับ แต่ว่า เอ่อในทางเศรษฐกิจสหรัฐเนี่ยจะกดดันทองคำแน่นอนนะครับในระยะสั้นนี้นะเข้าใจไหมเพราะฉะนั้นทองคำก็เลยเรียกว่าปรับฐานไงคือเศรษฐกิจเขาเนี่ยค่อนข้างโอเค ทองก็เลยไม่ได้รีบขึ้น แต่ว่าในทางภูมิรัฐศาสตร์เนี่ยกลุ่มบิกเอยเอ่อเรื่องของยูเครนรัสเซียอะไรพวกนี้อ่าโอเคถึงแม้เรามองว่ามันจะดีขึ้นนะแต่ว่าเดี๋ยวมันจะมีสงครามการค้าเข้ามาอีกใช่ไหม ถึงตอนนั้นเนี่ยเศรษฐกิจสหรัฐอาจจะ ได้รับผลกระทบรุนแรงในหลาย ๆ แบบนะครับอ่าซึ่งเขาก็จะสู้กันไปแบบนั้น เพราะฉะนั้นเนี่ยถึงตอนนั้นผลลัพธ์เนี่ย ทองคำตอนนี้มันก็เลยเรียกได้ว่าไม่ได้ลงไม่ได้กล้าลง แต่ก็ขึ้นเลยทันทีก็ยังไม่ใช่ เพราะว่าข่าวสงครามการค้าหรือพวกนี้มันก็ยังไม่ได้ออกมาเข้าใจไหมมันแค่พูดกันเฉยๆแต่มันยังไม่ได้ทำ นะ ก็คอนเซปต์ก็เลยเรียกได้ว่าปรับฐานตอนนี้อดทนกันไป เดือนหนึ่งก็คิดว่าขึ้นมาก็ไม่ได้ขึ้นจริงนะครับ อ่าเดี๋ยวมันขึ้นขึ้นไปสมมติมันจะขึ้นเนี่ย ก็คิดว่าไม่ได้ขึ้นจริงแล้วกันนะขึ้นได้แต่ไม่ได้ขึ้นเป็นขาขึ้นแบบทำ new high เข้าใจไหมอ่าเพราะฉะนั้นเพราะฉะนั้นไม่ต้องไม่ต้องรีบมากนะครับ ไม่ต้องคิดมากนะ ประมาณนี้ ถ้าลงก็ไม่ต้องตกใจนะครับ ลงมาเยอะยิ่งดีเลยนะครับ เราต้องเข้าไปซื้อนะครับ ประมาณนั้น ถัดมานะครับจะมีข่าวเรื่องอันนี้นะฮะเกาหลีเนี่ยมีการให้ความเห็นบอกว่าเกาหลีในตอนนี้การเมืองแย่นะครับ แต่เขาบอกว่าที่กระทบกับเกาหลีจริงๆในปีนี้เนี่ย เขาบอกว่าน่าจะเป็นในส่วนของทรัมป์นะ <laughs> เขาบอกว่าเกาหลีนี่กังวลมากเลยที่เรื่องนโยบายของทรัมป์ที่จะขึ้นกำแพงภาษีอะไรเกาหลีก็โดนนะครับ ผมจะบอกอะไรผมจะบอกว่าแม้แต่เกาหลีเนี่ยยังกังวลนะครับไม่ต้องพูดถึงไทยนะครับไทยเนี่ยหนักกว่าเกาหลีแน่นอนนะครับในเรื่องกำแพงภาษีของทรัมป์นะเขามองเราแย่กว่าเกาหลีเพราะฉะนั้นเชื่อว่าเงินบาทเนี่ยจะอ่อนมีอิทธิพลที่อ่อนค่านะครับซึ่งมันช่วยทองไทยเนี่ยขึ้นได้ดีนะครับอ่าประมาณนี้เลยนะครับขนาดเกาหลียังกลัวไทยเนี่ยถึงไม่มีใครพูดผมพูดให้ก็ได้นะว่ากลัว <laughs> นะครับประมาณนี้นะก็เตรียมตัวนะครับทองไทยได้ประโยชน์นะ แล้วก็หุ้นไทยเนี่ยก็ มันจะตรงข้ามไงคือถ้าบาทอ่อนเยอะๆเนี่ยหุ้นไทยมันก็มักจะเป็นธีมเงินไหลออกนะครับก็คือไม่น่าจะดีนะครับต้องระวังนะครับก็ใครถือยาวได้ก็อาจจะโอเคแต่ถ้าใครเล่นสั้นเนี่ยก็ต้องระวังนะครับในปีนี้อาจจะไม่ได้ perform อะไรหุ้นไทยปีที่แล้วก็ไม่ perform ปีนี้ยิ่งแย่อีกนะ <laughs> โอ้เศร้าเหลือเกินประมาณนี้ แต่ว่าในความเศร้าต่อเนื่องกันหลายปีเนี่ยอาจจะมีโอกาสในการสะสมหุ้นไทยก็ได้นะครับในปีนี้นะครับอ่าประมาณนั้น โอเคก็ผมก็ไม่มองไม่ออกนะใครจะมากล้าซื้อเพราะอาจจะมีแต่คนอยากขายราคาก็เรียกว่าอาจจะถูกนะครับอ่ารอดูกัน ถัดมานะครับจะมีในส่วนของข่าวสัปดาห์นี้กันเลยสัปดาห์นี้ต้องเจอกันเนี่ยจะมีหนึ่งเลยนะครับวันอังคารที่น่าสนใจก็คือภาคบริการดัชนีภาคบริการเนี่ย คาดการณ์ว่าขยายตัวขยายตัวต่อเนื่องนะครับแบกสหรัฐอยู่นะครับก็รอดูว่าครั้งนี้จะแบกอีกไหมนะประมาณนี้เลยแล้วก็วันพุธเป็น เอ ดี พี นะประมาณการการจ้างงานนะครับก็น่าจะเหวี่ยงได้บ้างวันพฤหัสเนี่ย เป็นวันชาติอเมริกาแต่ว่ายังมีเอ่อประกาศข่าวตอนตีสองอยู่นะครับก็จะเป็นเรื่องของเอ่อสรุปประชุม เอฟ โอ เอ็ม ซี แต่ว่ามันไม่ได้เป็นประกาศดอกเบี้ยใหญ่มันก็อาจจะมีทองไม่ค่อยเหวี่ยงนะส่วนใหญ่ไม่ค่อยเหวี่ยงนะถ้าไม่มีอะไรแบบแปลกๆขึ้นมาจริงๆก็ไม่เหวี่ยงเลยนะครับช่างมันแล้วกัน จะมีวันศุกร์นะครับวันศุกร์เนี่ยจะเป็นตัวการจ้างงานสหรัฐนะครับอ่าก็จะมีไลฟ์ของ InterGOLD ด้วยช่วงเอ่อสองทุ่มนะครับถึงสามทุ่มก็รอดูกันได้นะว่าจะเป็นเจอใครนะครับแล้วก็ การจ้างงานสหรัฐเนี่ยสำคัญเลยนะครับก็น่าจะเหวี่ยงได้แน่นอนนะครับแต่ว่าโดยสรุปโดยรวมนะครับไม่น่าจะเปลี่ยนไปอย่างที่ผมพูดไปเมื่อกี้ก็คือ ทองคำตอนนี้อยู่ในรูปของการ sideway นะครับประมาณนี้โอเค เอ่อมาเรามาเข้าสู่เทคนิคกันเลยดีกว่านะครับเพื่อเป็นการไม่ให้เสียเวลานะครับเทคนิคเนี่ยเดี๋ยวผมจริงผมอยากจะพูดจาก bond yield ก่อนนะครับอ่า bond yield จะเห็นว่าขึ้นเห็นไหม bond yield สหรัฐเนี่ยขึ้นต่อเนื่องเลยนะครับเพราะว่าอะไรเพราะว่า เราจะเห็นว่าล่าสุดเฟดเนี่ยมีการพูดถึงว่าดอกเบี้ยปีหน้าจะชะลอใช่ไหมชะลอการลดดอกเบี้ยซึ่งมันเป็นธีมที่กังวลเรื่องเงินเฟ้อบ้างแหละอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ซึ่งก็จะเริ่มเข้าใกล้เทรนที่ผมเริ่มพูดแล้วว่า ข่าวเงินเฟ้อจะกลับมาอีกครั้งหนึ่งนะครับซึ่งทองคำตอนน่าจะโดนกดดันนะตอนนี้ก็เคยจะเห็นว่าทองคำเนี่ยจะรีบขึ้นไม่ได้นะครับประมาณนี้ก็ เพราะฉะนั้นใครที่ยังไม่กล้าซื้อหรือไม่ได้ซื้อมาเนี่ยก็ไม่ต้องรีบร้อนมันจะต้องมีสักวันหนึ่งแน่นอนที่มันลงลงมาสักแถวๆสี่หมื่นสองพันกว่าอะไรอย่างเงี้ยนะครับหรือสี่หมื่นสองพันห้าร้อยแบบมันแค่เป็นการประมาณนะครับช่วงแถวๆนั้นเราก็คือจะน่าคุณก็อาจจะกลับเข้ามาซื้อได้นะครับประมาณนี้ นะครับนะครับแต่ว่าไม่รู้ว่ามันจะลงไปเยอะได้มากขนาดผมว่า สี่หมื่นสองพัน อาจจะเริ่มยากแล้วเพราะว่าเออถ้าทองนอกไม่ได้ลงแบบจริงจังจริงๆอะนะ ทองไทยมันจะลงยากมากที่จะไปถึง สี่หมื่นสองพัน นะเพราะว่าบาทเนี่ย ถ้าไม่มีเปลี่ยนแปลงนะจากตรงนี้ผมก็จะมองว่าบาทเนี่ยจะเป็นตีมอ่อนค่านะครับว่าบาทมันอ่อนค่าพยายามอ่อนค่าเนี่ย มันจะลงไปถึง สี่หมื่นสองพัน เนี่ยมันก็ค่อนข้างยากนะครับค่อนข้างยากเลยนะครับยากมากนะครับอ่าโอเคประมาณนี้เลย เราไปดู asset อื่นบ้างนะครับในโลกตอนนี้เนี่ยมีอะไรเกิดขึ้นบ้างน้ำมันเนี่ยก็ยังแพงนะน้ำมันเริ่มขึ้นมาอีกแล้วนะครับก็อันนี้ก็จะเป็นเทรนที่จะบอกว่าเงินเฟ้อก็ไม่ไม่น่าจะจบง่ายซึ่งเป็นสิ่งที่เฟดพูดมาเลยนะครับแล้วก็แสดงว่าน่าจะจริงนะครับเรื่องว่าเอ้ยการชะลอการลดดอกเบี้ยน่าจะเกิดนะครับ เห็นไหมถ้าเรามาดูดาวโจนส์นะครับร่วงแรงนะครับดาวโจนส์เนี่ยคือลงมาประมาณเกือบ สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วนะครับ ก็ ก็เหมือนทองคำที่ปรับฐาน ดาวโจนส์ก็ปรับฐานนะครับ แต่ว่าสิ่งที่เกิดขึ้นนะคือ NASDAQ นะ NASDAQ เนี่ยคือขึ้นปรับฐานเหมือนกัน แต่ว่าดูแข็งแกร่งกว่าดาวโจนส์นะครับ ก็จะบอกว่ากลุ่มเทคโนโลยีในอเมริกาเนี่ยแบก แบกตลาดอยู่นั่นเองก็คือเอ่อกลุ่ม NASDAQ จะเป็นกลุ่ม tech เยอะกว่าใช่ไหมเพราะฉะนั้นเป็นกลุ่ม tech ก็ส่วนใหญ่เลย เพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็จะเห็นว่าหุ้นเนี่ย strong อยู่นะครับ ซึ่งสัมพันธ์กับ Bitcoin นะคือคือ NASDAQ เนี่ยพอมันแข็งแกร่งเนี่ย Bitcoin มันเคลื่อนที่คล้าย NASDAQ มากนะ เพราะว่ามันจัดเป็นสินทรัพย์เสี่ยง ด้วยบางมันจะมีกลุ่มหนึ่งที่มองว่าเป็นสินทรัพย์เทคโนโลยีนะครับสินทรัพย์เขาเรียกอะไรอ่ะเป็นพวกเทคโนโลยีเป็นพวก tech นะครับอ่า เหมือน NASDAQ เลยคล้ายๆอารมณ์นั้นกับอีกกลุ่มหนึ่งที่มองว่าเป็นทองคำเพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็เลยเป็นตัวผสมระหว่างทองคำกับ tech นะครับประมาณนี้มันก็เลยทรงมันก็เลยค่อนข้าง ดูดีนะเพราะถ้าเราบอกทองคำเป็นธีมที่ดีเนี่ยหมายความว่าตัวบิตคอยก็ได้ผลบวกจากธีมของทองคำใช่ไหมส่วน NASDAQ เนี่ยถ้าขึ้นแรงนะครับถ้า NASDAQ ของอเมริกาขึ้นแรง มันจะมีคนทำ asset allocation ก็คือขายออกมาเพื่อไปปรับสมดุลในอาจจะขาย NASDAQ บางส่วนมาเข้า Bitcoin เพิ่มอย่างเงี้ยมันก็ทำให้ Bitcoin ดีไปด้วยถ้า NASDAQ ขึ้นนะครับแต่ในทางกลับกันคือถ้า NASDAQ ลงแรงนะครับ ตัว Bitcoin ก็จะลงแรงเหมือนกันอ่ามานี้นี่คอนเซ็ปต์เพราะฉะนั้นถามว่าตรงนี้เกี่ยวกับทองคำก็ต้องบอกว่า มันกำลังจะบอกว่า คือตอนเนี้ย ทรงบิตคอยถ้ายังดีอยู่นะครับหมายความว่าทองคำเนี่ยก็จะมีแนวโน้มว่ายังดีอยู่ด้วย เพราะว่าตลาดเนี่ยเขาคิดว่ามันเหมือนกันเข้าใจไหมตลาดเนี่ยมีส่วนหนึ่งและที่เขาคิดว่ามันคล้ายกันพื้นฐานเหมือนกันเพราะฉะนั้นมันก็จะบ่งบอกไปโดยรวมเหมือนกันได้นะครับ ประมาณนี้นะมันเป็นจิตวิทยาหมู่ที่เอ้ยเขามองแบบนี้ แสดงว่าคนก็จะใช้กลยุทธ์แบบนี้บิตคอยยังเป็นทรงดีอยู่ ทองก็น่าจะเป็นทรงดีอยู่ อะไรประมาณนี้นะครับ มันเป็นมันเป็นคอนเซ็ปต์แบบนั้นนะครับ อ่า ตอนตอนนี้นะ ตอนนี้พื้นฐานมันเป็นแบบนั้นแหละ แล้วก็ NASDAQ เนี่ยห้ามลงแรง ถ้า NASDAQ ลงแรงเนี่ยยังไงทองก็ลงนะครับ ไม่ว่าจะด้วยเหตุผลอะไร ถ้าเห็น NASDAQ ลงแรงมากๆเนี่ย เดี๋ยวทองลงด้วยนะครับ แต่ตอนนี้ถามว่าทรงมันน่ากลัวไหม มันยังนะครับ ทรงมันแข็งแกร่งนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยบ่งบอกอะไรแบบว่าในทางเทคนิคแล้วเนี่ยการลงในตลาดลงทุนนะ ทองคำยังไม่มีความเสี่ยงนะครับ ยังไม่ได้ดูเสี่ยงจะเป็นขาลงอะไรนะครับ ประมาณนี้เลย โอเค ก็ มันอาจจะลงได้แค่ระยะสั้นนะครับ แต่ธีมอะธีมอะทรงอะมันจะยังขึ้นนะครับ เพราะว่าอย่างที่พูดไปนะ ประมาณนี้ เราก็แค่ต้องจับจังหวะระยะสั้นเนี่ยเข้าไปซื้อนะครับ นั่นคือคอนเซปต์เลยของเรานะ มาดูในส่วนของเงินบาทดีกว่าอ่อนเห็นไหม เงินบาทเนี่ยจริงๆพูดมาตรงนั้นแล้วตรงนี้แข็งเกินไปนะครับ อ่อนขึ้นมาอย่างนี้ แล้วก็จะอ่อนอีก ปีนี้เนี่ยสามห้าต้องได้เห็นนะครับสามห้าขึ้นไปเลย ผมมองว่าสามห้าขึ้นไปนะครับ เพราะฉะนั้น เอ่อณตอนนี้ไม่มีเปลี่ยนแปลงเนี่ยก็สบายสบายสำหรับนักลงทุนทองคำแท่งนะครับ ค่อนข้างชิลเลย เงินบาทเนี่ยเห็นไหมธีมเนี่ยเราอยู่ในโซนล่างนะ เงินบาทมีโอกาสขึ้นไปได้นะครับ แล้วก็ เอ่อพื้นฐานเนี่ยอย่างที่วิเคราะห์ไปนะ มีแนวโน้มหลายเรื่องที่จะทำให้มันขึ้นไปได้นะครับ <laughs> อ่าประมาณนี้เลยก็ชิลๆเลย มาดูในส่วนสุดท้ายเลยครับที่ทุกคนจับตารอคอยกันก็คือทองคำนะพูดก็ทีนะอ่ะจากหลายอย่างที่พูดไปเมื่อกี้เนี่ยจะเห็นว่ามันก็ไม่ได้เป็นอะไรที่น่ากลัวสำหรับทองคำเลยนะมันอาจจะยังไม่ได้รีบขึ้นนะครับในภาพตอนนี้คือปรับฐานใช่ไหมอ่ะปรับฐานจริงนะไม่รีบขึ้นจริงสิ่งที่เราควรทำคืออะไรก็คือหาโอกาสที่มันลงแรงๆนะครับลงแรงเมื่อไหร่เนี่ยทยอยเข้าซื้อผมก็ประมาณการให้นะครับจากเทคนิคแล้วกันแต่ว่ามันก็ไม่ได้มีนัยยะมากเอาเป็นว่า สองหมื่นสี่พันเก้าร้อย เนี่ยเห็นไหมตรงนี้นะครับ สองหมื่นสี่พันเก้าร้อย เอ่อเอ้ยไม่ใช่พูดผิด สี่หมื่นสองพันเก้าร้อย พูดสลับกัน สี่หมื่นสองพันเก้าร้อย ลงมาแล้วจนถึง สี่หมื่นสองพันสี่ร้อย เนี่ยช่วงตรงนี้นะครับน่าเก็บนะครับลงมาเมื่อไหร่ตรงนั้นก็คือซื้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 อนะครับ เดี๋ยวมันก็จะขึ้นไปกลับขึ้นไปเองแต่ว่าถามว่ามันจะมาวันไหนผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับ <laughs> เอาเป็นว่าให้เรารอ ถามว่าไม่รู้แล้วมันจะขึ้นตอนไหนขึ้นเนี่ยก็ไม่ใช่เร็วๆนี้หรอกนะครับขึ้นไปเร็วๆนี้ก็คือเดี๋ยวมันก็ย่อลงมาเพราะฉะนั้นถ้ามันไม่ได้ลงมาตอนนี้ยังไม่มีของก็ไม่ต้องสนใจรอเมื่อไหร่ลงมาก็ค่อยซื้อนะครับประมาณนี้เนาะโอเคง่ายๆเลยขึ้นมาเนี่ยคิดว่าแนวต้านเนี่ย สี่หมื่นสามพันสี่ร้อย จะเป็นแนวต้านระยะสั้นนะใครมีของเยอะก็ขายทำกำไรตรงนั้นก็ได้ก็คือล่าสุดที่ขึ้นไปเลยมันขึ้นจาก Christmas effect ไงก็เหมือนเป็นแบบไม่ใช่พื้นฐานระยะยาวระยะสั้นเก็งกำไรขึ้นไปตรงนั้นเนี่ยแล้วจบตรงนั้นเนี่ยก็เรียกว่านั่นคือแนวต้านระยะสั้นแล้วนะเพราะฉะนั้นเราก็รอขายทำกำไรตรงนั้นก็ได้ถ้ามันเผลอพุ่งขึ้นไปด้วยอะไรสักอย่างหนึ่งครับ <laughs> ประมาณนี้อาจจะ non-farm หรือเปล่าวันศุกร์นี้อะไรเงี้ยแต่ว่าไม่น่ารีบขึ้นแน่นอนเพราะฉะนั้นก็ เอ่อในระยะสั้นตรงนี้ก็อาจจะมีขายทำกำไรเล่นรอบประมาณนี้ประมาณนี้เนาะ โอเคครับก็หมดและเทคนิคส่วนทางบ้านเนี่ยผมไปดูมาแล้วก็ไม่มีใครถามอะไรเลยนะทุกคนก็เอ่อ happy ดีกับกลยุทธ์คริสต์มาสนะก็ยินดีกับทุกคนด้วยนะครับก็ไม่เลยไม่มีใครถามอะไรเลยทุกคนก็มีแต่เฉลิมฉลองและยินดีนะผมก็ดีใจทุกคนด้วยนะครับประมาณนี้โอเคครับก็ เอ่อคลิปนี้คงจะหมดเพียงเท่านี้แล้วนะครับก็ฝาก Healthy Investment เอาไว้ด้วยนะสำหรับเอ่อการลงทุนเนี่ยคลิปผมมักจะพูดเรื่อง Healthy Investment เสมอนะครับไม่อยากให้คนไปโฟกัสระยะสั้นมากเกินไปเพราะหลายคนโฟกัสเกินเนี่ยกลายเป็นว่าเกิดความโลภในจิตใจเยอะแล้วก็ทำให้การบริหารหน้าตักระยะยาวผิดพลาดนะครับอ่ะก็ ประมาณนี้เลย โอเคก็คลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนแล้วกันเพื่อไม่ให้คลิปนี้ยาวเกินไปก็สวัสดีครับบ๊ายบาย